สวัสดีครับผม ผม เอส ซี Bird นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำรถนะครับ หก ล้อนะครับ รุ่น Frr สองหนึ่งศูนย์ นะครับ รุ่นนี้นะครับได้ได้รับการตอบรับจากผู้ใช้งานนะครับในเรื่องของความอึดถึกทนนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นช่วงความยาว หกจุดห้า เมตรนะครับ ขนาดล้อเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ เก้าจุดห้า อาร์ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นยางเรเดียนแบบนี้อย่างไรนะครับ วิ่งได้ยาวๆนะครับ จะทำให้รถประหยัดน้ำมันนะครับผม ส่วนเรื่องของระบบเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกแบบ ที่ภาษาบ้านๆเขาจะเรียกว่าเบรกจิฟฟี่นะครับ ก็คือเป็นเบรกกึ่งลมกึ่งน้ำมันนะครับ Air over Hydraulic นะครับผม ตัวนี้นะครับ ขนาดตัวถังบรรทุกจะอยู่ที่ หกจุดห้า เมตรนะครับ คัสซีจะมีขนาดใหญ่นะครับ รองรับน้ำหนักบรรทุก ได้เป็นอย่างดีนะครับผม นะครับ อีซูซุก็ได้ ได้ชื่อชั้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความประหยัดนะครับ ในรถรุ่นนี้นะครับ เราจะใช้ถังน้ำมันซึ่งมีขนาดถัง สองร้อย ลิตรนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ จะทำให้วิ่งทางระยะทางไกลๆได้ ได้ยาวๆนะครับ แทบไม่ต้องเติมไม่ต้องจอดเติมบ่อยๆ นะครับผม ส่วนความใหม่ของรุ่นนี้ก็จะมาดูในเรื่องของไฟหน้า แล้วก็ในเรื่องของ เบาะรองรับผู้ขับขี่นะครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ เบาะรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ เวลาคนขึ้นขับนะครับ ก็จะรับน้ำหนักตามน้ำหนักของคนขับนะครับ ก็คือจะเป็นแบบถุงลมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ นะ ส่วนไฟหัวเก๋งจะขนาดใหญ่นะครับ เป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าเป็นแบบเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ แอล อี ดี ตัว L นะครับ ส่วนไฟตะหมอกก็จะเป็น หลอด แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างความทนนะครับ
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูก